สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณผู้ชมมาคานาติ้งค่ะ วันนี้ก็กลับมากันอีกแล้วนะคะสำหรับในวันนี้ค่ะ ก็เป็น tutorial หรือว่า how to นี่เป็นลุคที่นัตตี้แต่งบ่อยในช่วงที่ผ่านมานะคะ ก็คือแต่งไปงาน แต่จริงๆอะมาแต่งในชีวิตประจำวันได้ก็คือเป็นเทคนิคการใช้อายแชโดว์สีเดียวค่ะ ในการทำเป็นแบบว่า soft smoky eye หรือว่าเป็น smoky eye ตามน้ำหนักมือของเรา มันเป็นได้ทั้ง soft แล้วก็ smoky eye แต่ถ้าแบบว่าถ้าเป็น soft มันก็จะเบากว่านี้นิดนึงแต่ในนัตตี้ต้องการความเข้มนิดนึงก็เลยจะเป็นแบบว่า smoky eye นะคะ ง่ายๆ ใช้อายแชโดว์แค่สีเดียวเท่านั้นจริงๆ ถ้าใครชอบก็ติดตามดูกันได้เลยค่ะ เรามาเริ่มแต่งตากันก่อนนะคะ ก็วันนี้นัตตี้จะขอข้ามขั้นตอน base makeup แล้วก็ทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ เพราะว่าเราจะมาเน้นที่ตาอย่างเดียวเนาะอ่ะเริ่มแรกนะคะเราก็จะใช้เป็น eye primer นะคะ วันนี้นัตตี้ใช้ Urban Decay นะคะ Eye Primer Potion นะจ๊ะ ลงไปแล้วเรียบร้อยนะวันนี้ eye shadow นะคะ อย่างที่บอกเราจะเป็นการแต่งตาด้วย eye shadow สีเดียวนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ eye shadow ที่วันนี้นัตตี้จะใช้นะคะ เป็นของ Burberry นั่นเองนะ สีที่นัตตี้ใช้คือเบอร์ 203 นะคะ ชื่อว่าสี Dusky Mauve นะคะ ก็คือเป็นอายแชโดว์ของ Burberry มีความดีอย่างค่ะ เนื้อเขาจะเป็นเหมือนแบบว่าซาตินผสม frost คือเป็นไม่ ดูไม่ด้าน ดูแบบว่าบางๆ ใสๆ แล้วก็มีความเป็น shimmer เล็กๆ เล็กๆ มากๆ เหมือนเนื้อ frost ค่ะ ก็คือเหมือนมีความเป็นแบบว่าซาตินกับ frost ผสมอยู่ในเนื้อเดียวกัน เราก็ใช้คู่กับแปรง blend นะคะ วันนี้จะใช้แปรงแค่อันเดียวด้วยซ้ำอันนี้มันจะเป็นสีแบบ น้ำตาลอมม่วงแบบเหลือบๆ มีความเทาอะไรแบบ คือสีเป็นสีอาทิ เป็นสีที่อธิบายยากมาก ก็ลงไปก่อนเลยค่ะ ใช้วิธีการลงแบบนี้นะคะ เขี่ยขึ้นไปเหมือนเดิมนะคะ เหนือชั้นพับตาของเรา ลุคนี้อาจจะต้องเกลี่ยเยอะนะคะ พยายามแบบว่า ต้องมีทักษะในการเกลี่ยนิดนึง เพราะว่ามันเป็นการใช้สีเดียว การเกลี่ยดีๆอะค่ะ มันจะทำให้ สีอายแชโดว์ของเราดูสวย หรือไม่ค่ะ มีแปรง blend อีกสักอันหนึ่ง ไว้ blend ขอบโดยเฉพาะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็ใช้สีเดิมนี่แหละ แต่ใช้แปรง blend ตะกี้นะคะ เน้นเข้มบริเวณช่องหางตาเข้ามา เป็นการคัดเบ้า ลุคนี้คือต้องเกลี่ยกลับไปกลับมา จนได้ความเข้มหรือความฟุ้งที่เราต้องการแล้วนะคะ อายไลเนอร์วันนี้นะคะนัตตี้ใช้ของเทิร์นนะคะ I am Matte Waterproof Pen Liner นะคะ อันนี้เขาเพิ่งส่งมาให้นัตตี้ล่าสุดนี้เองนะคะ เป็นสูตรปรับปรุงใหม่แล้วก็คือหัวหน้าตาเป็นลักษณะแบบนี้ คือถ้าคนเคยใช้อยู่ จะรู้ว่าหัวเขาปรับเล็กลงกว่าเดิมแล้ว คืออันรุ่นเก่ามันจะแบบไม่เล็กมาก อันเนี้ยคือเล็กลงแล้วก็ดำเข้มสนิท คือรุ่นเก่ามันจะต้องมีการย้ำนิดนึง อันเนี้ยสามารถแบบปื๊ดแล้วแบบ ได้เลยนะคะ ก็ happy มากแต่ราคาเท่าเดิมนะคะ 159 บาทนะจ๊ะ สมกับเป็นแบรนด์ที่ ดิฉันชื่นชอบเป็นพิเศษ วันนี้วิงห่างนิดนึงนะคะ แล้วแต่นะ หรือ จะใช้เป็นแบบดินสอ smudge ก็ได้นะ อันนี้แล้วแต่คนชอบแต่นัตตี้วันนี้นัตตี้อยากได้แบบว่า เป็น เส้น liner ชับๆอ่ะเสร็จแล้วนะคะอายไลเนอร์ด้านล่างนัตตี้ใช้ของเธอเหมือนกันนะคะ แต่เป็นแบบ เมื่อกี้เป็น liquid เนาะอันนี้จะเป็นแบบดินสอนะคะ ก็เขียนขอบตาด้านล่าง เลย ลงมาหน่อยนะคะ ไม่ได้เขียนเส้น waterline นะ ลงจากเส้น waterline มานะ เสร็จแล้วนะคะ อันนี้ไม่ต้องรอให้แห้งและเซ็ตตัวนะ เพื่อความรวดเร็ว เราก็ใช้อายแชโดว์เหมือนเดิมค่ะ โดยใช้เป็นหัวที่เป็นแบบ หัว ที่เป็นแบบหัวแปรงที่เป็นแบบ smudge หน่อย เอามาแบบ คือมันต้องรีบก่อนที่อายแชโดว์ของเรา เอ้ย อายไลเนอร์มันจะเซ็ตตัว เสร็จแล้วนะคะ ดัดแล้วก็ปัดขนตาเลย เอาขนตาที่เราจะติดวันนี้นะคะ อันนี้นัตตี้ใช้ PC c o s a นะคะ A110 นะคะ เป็นอีกขนตาคู่บุญของ เราเองนัตตี้ว่าลุคนี้ค่ะเหมาะแก่การติดขนตาปลอมที่ กำลังดี ไม่หนาไม่ยาวไม่บางจนเกินไปขนตานี่สำคัญนะกับการลุคการแต่งหน้านะ คือนัตตี้ ว่าคือบางอย่างอ่ะ มัน ขนตาปลอมหรือแม้กระทั่งคอนแทคเลนส์นะคะบางทีก็ทำให้ลุคมันแบบจากที่จะดูแพงกลายเป็นดูถูกได้อันนี้จริงๆเอาโอเคนะคะ วันนี้ไม่อยากได้ผิวที่ดู warm มากเพราะว่า หน้าเหนื่อยล้าต้องการความสดใส วันนี้นัตตี้ใช้ Hourglass Ambient Light Palette นะคะ อันนี้ใช้สี Radiant Light ปัดช่วงกรอบหน้าไปก่อนนะ คืออันนี้มันก็ทำให้ผิวดูอุ่นขึ้นแหละ แต่มันแบบว่า อุ่นใน เลเวลที่แบบ กำลังดี เห็นปะมันดูแบบ เป็นอีกสีหนึ่งที่สวยแต่ไม่ค่อยมีใครพูดถึง เนาะปัดแก้มวันนี้ใช้ ขอปัดแก้มก่อนนะใช้ วันนี้ถวายตัวให้ Burberry นะคะ ปัดแบบพอแบบ คิคุอโนเนะพอ เพราะว่ากี้เรามีสีตะกี้แล้วใช่ค่ะ ก็คือปัดให้มันพอปขึ้นมานิดนึง ไม่ต้องเยอะนะคะ ลุคนี้ไม่ได้แบวนะคะ ก็กลับมาที่ ตัว Ambient เหมือนเดิม วันนี้เราจะใช้ Incandescent Light นะคะ ปัดเป็นไฮไลท์นั่นเอง ที่อาจจะปัดหนักมือกว่าชาวบ้านนิดนึงนะ เพราะว่าช่วงนี้ติดเสพติดการปัดไฮไลท์มาก แต่วันนี้เราไม่นัตตี้ไม่ปัดช่วง T-zone นะคะ เพราะว่า วันนี้เนื่องจากว่าหน้ามันแบบมันดูแบบขาดการบำรุงนัตตี้เลยเติมพวก รองพื้นเนื้อ matte ผสมกับรองพื้นที่มีความค่อนข้างฉ่ำแล้วก็ glow เข้าไปเยอะพอสมควร มันก็เลยแบบว่าตอนแรกมันจะดู matte มากเพราะเราลงเซตด้วยแป้งใช่ไหมมันก็จะดู matte แต่ตอนเนี้ยเห็นมาช่วงตรงนี้มันจะเริ่มแบบเริ่มมีความ glow โผล่ขึ้นมา เพราะฉะนั้นจะไม่ปัดไฮไลท์เยอะปัดแค่ตรงนี้พอโหนกแก้มลิปสติกสำหรับลุคนี้นะคะ ได้2ทางไม่นูดไปเลยก็เป็นที่แบบว่ามีความเข้มนิดนึงนะคะ หรือว่าอยู่ระหว่างกลาง วันนี้นัตตี้เลือกเป็นระหว่างกลางไม่เข้มเกินไปไม่นูดจนเกินไปนะคะ วันนี้ใช้เป็นลิปสติกสีโปรดที่ตอนนี้ช่วงนี้โปรดมากทาบ่อยมากนะคะ นั่นก็คือเป็น Cosluxe Ultra Matte Curve Lipstick นะคะ สีที่นัตตี้ใช้แน่นอนค่ะ Rocky Rose นะคะ เคยทำ swatch สีให้ดูแล้วนะแล้วนัตตี้ก็บอกว่านัตตี้ชอบสีนี้ที่สุดนะคะ ก็ ทาจากแท่งเลยจ้ะเพราะว่ามันเขาถูกออกแบบมา แล้ววันนี้นัตตี้ไม่ได้ลงคอนซีลเลอร์นะ เพราะว่าเนี้ยกลบริมฝีปากได้โอเคมาก ก็ทาเลยเนาะ สุดท้ายนะคะนัตตี้ขอเซตด้วยสเปรย์น้ำแร่นะคะ อันนี้ใช้ Clinique Moisture Surge นะคะ เป็น Facial Spray ก็คือเป็น mist น้ำแร่อะไรนั่นแหละ อันนี้นัตตี้ได้มาจาก gift set ของ Clinique นะ เพราะว่าซื้อตามตึกย่ออะไรพวกนี้เขาก็จะแถมพวกเนี้ย ดีมาก เป็นอีกตัวหนึ่งที่ดีแต่ราคาเต็มค่อนข้างแพงไปนิดนึงค่ะ ก็ใช้อันนี้ไปเนาะ ฉีดไม่ต้องเยอะ ฉีดให้แบบให้ทุกอย่างมันเซ็ตตัว แล้วก็คือช่วงนี้บอกเลยว่า <laughs> นอนดึกแล้วแบบหน้าดูแบบงอยมาก ดูแบบ ดูไม่สดใสอะเลยต้องเติมอะไรที่แบบทำให้หน้าดูแบบโอเคมากขึ้น เป็นลุคอย่างที่ทุกคนเห็นนะคะ วันนี้ก็ฝากไว้ด้วยนะคะสำหรับใครสามารถไปแต่งตามมาได้นะคะ แนะนำในการเลือกสีอายแชโดว์ดีๆนะคะ เลือกเป็นที่แบบสีแบบว่า ไม่เข้มมากจนเกินไป ถ้าเป็นแบบว่าดำเข้มไปเลยมันจะเกลี่ยยากสำหรับมือใหม่นิดนึงค่ะ เลือกเป็นที่แบบว่าสีแบบว่าค่อนเข้มกลางๆแบบอย่างเงี้ยค่ะ ก็คือจะดีไปได้ทั้งหมดค่ะ ทั้งสีโทนน้ำตาล โทนเทา โทนม่วง โทนเขียวก็ได้นะ โทนน้ำเงินก็ได้ คือไปได้หลายสีมากค่ะ แล้วแต่เลือกแล้วแต่วิธีการ blend ของแต่ละคน แล้วก็ความถนัดแล้วก็น้ำหนักมือของแต่ละคนด้วยนะคะ วันนี้ก็ฝากไว้แล้วกันค่ะ ไปลองแต่งตามกันดูนะคะ วันนี้ก็ไปก่อนแล้วกันนะคะ บ๊ายบายค่ะ